สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง ขาวๆ แล้วคือนกกระย่างเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาคอยเบิ่งนาอีกแล้วจ้า ข้าวก็กำลังออกเลยพี่น้อง ข้าวกำลังออกพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง มีบ่หลาย ดูดโลด ข้าวสาวอึ่งกำลังออกพี่น้อง นกกระย่างขาว เป็นคืออันใบไม้ดอกไม้เลยพี่น้อง บ่ย้านคนนะ ข้าวก็เสียงขันแล้วก็เสียงนก เสียงไก่ป่าพี่น้อง มานาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ มานาดูดน้ำเข้านาอีกมื้อนี้ งามบ่พี่น้อง เพิ่นบินไปแล้ว บ่เขียวกวนเพิ่น ทุจ้าพี่น้องในโลก สบายดีปีใหม่นะก๊อฟ <laughs> ขนมเพิ่นนะพี่น้อง จะเอาถุงยางไปเก็บนะก๊อฟ โอ้ ขนม สิเอาถุงยางไป ทุจ้าเร็ว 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 เพิ่นนั่นกินยาวิตามินก็เพิ่นก็อ้วนแน่ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อขนมมาให้เพิ่นนม วันนี้สิพาพี่น้องไปเก็บหมากเล่นเด้อจ้า สุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องหมากเล่นกะสุกเลยพี่น้อง แต่ว่าเสียงกะจากน้องเนี่ยเด้อจ้า บ่เขียวเพิ่นดูดน้ำ ข้าวกำลังออก ที่เหลืองบ่แห้งซึ่งก็สิเอาเลยพี่น้องเอ้ย เก็บหมากเล่นนำสาวอึ่งเด้อพี่น้อง สุกกะบ่หลายปานใด หมากเล่นอันนี้มันค่าๆ มันสิเป็นหน่วยน้อยพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นหน่วยใหญ่ พันธุ์นี้เขาเอิ้นพันธุ์อีหยัง พันธุ์เนื้อนะพี่น้อง มันออกมีเนื้อหลาย ซีนหลาย ที่กิ่งมันถึกแดดมันกะอยากสุกไวพี่น้อง นานๆ จักมาเทื่อหนึ่งแหละ ดิบก็เอาเลยพี่น้อง ประมาณทิตย์หนึ่งทิตย์ปลายซึ่งมา บางเทื่อก็บ่ฮอดทิตย์ดอก 3-4 วันก็มาครั้งหนึ่ง ก็ย้านมันสุกไปก่อน เฮาก็เก็บเมือหลายๆ เพราะว่าเอาใส่ถุงยางไว้ก็สุกเอง ดกอยู่จ้า อยู่ในสุกหลายพี่น้อง ก็ตอยู่ในผู้พี่น้อง แนมบ่เห็นมะเขือเทศ มันอันนั้นหลายพี่น้องเอ้ย มันกกมันหลายแล้ว แล้วมันเต่งกันแล้วแนมบ่เห็น หมากเล่นสุกหลายข้างใน เฮาสิปืดก็ย้านกกมันหัก น้องเล่นพี่น้อง เป็นสั้นๆ อยู่ลม อ้า หักเลยพี่น้อง งัดหลายพัด กิ่งหมากเล่นหัก มันค่อนข้างสิอันกรอบ กิ่งมันมันกรอบพี่น้อง เฮาซูนหน่อยหนึ่งก็ ง่ามันกะลิ ได้ปืดหาเลยพี่น้อง มันหกพี่น้องเอ้ย ได้ปืดหา ตัวป่วนเฮาก็ลิ้นน้ำอยู่พี่น้อง เปียกบ่ล่ะ มาจากใส่บาตร กะนอนพักผ่อนหน่อยหนึ่งกะมานาคือเก่า มาเบิ่งพุ่มนี้อีกพี่น้อง สิมีหมากเล่นสุกบ่ โอ้ มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่ ได้ปืดหาเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ปืดหา ถ้าบ่ปืดบ่หาบ่เห็นเด้ เพราะว่าใบหลาย กับหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย ปลูกปะไว้ ปืดหาอีกก่อน เพราะว่าหลายกกอยู่ เพิ่นเต็งกัน ลมพัดเลยเต็งกัน สุกพัวเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งอีกก่อนเด้อ ขลนหาอีกก่อน หมดแล้ว ได้ประมาณอยู่ 2 โล เดินเล่นฮะพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ 2 โล ไอ้ยา มักเล่นเรา เมื่อตำใส่กระปุ้นมักหุ่ง มา พี่น้อง กินมักเล่นน้องก๊อฟแล้วพี่น้อง ปลอดสารพิษพี่น้อง อันนี้ อ้อมเลย กินเลย น้ำกระยาดปอกๆ อยู่ในขาลิ้นน้ำ เอาเมียนบ่ บ่กินบ่ เอาหน่วยดิบบ่ คนอะดื้อ คลิปนี้ก็ลาไปกับน้องก๊อฟเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อ แล้วก็สบายดีปีใหม่เด้อจ้า สุขผู้สุขคน ทุจ้าเร็ว ทุจ้าเร็ว บ๊ายบายพี่น้อง